เฮ้ยหลบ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 ไปหลบไป เอ้ากลับมาแล้วเหรอไปเลยขนของแกออกไปให้หมดเลยไปไปอยู่ที่ไหนก็ไป น้อยเมื่อก่อนเนี่ยพ่อแกแทบจะกราบการขอให้แกมาอยู่กับฉันและสุดท้ายเป็นไง ก็เนรคุณ อยากจะรู้นะว่าผู้หญิงแรดๆอย่างแกจะไปได้สักกี่น้ำแล้วก็อย่าซุ่มซ่ามกลับมาหาฉันก็แล้วกัน
ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันไม่กลับมาแน่แล้วก็ไม่กล้าบอกใครต่อใครด้วยว่ามีญาติต่ำๆแบบเนี้ย
กัน วันนี้เหรอ อยู่นี่เหรออยู่ที่นี่
ละเอียดอย่าไปทำเด็กมันอย่าไปทำมันมันก็พูดมันไปอย่างนั้นนั่นแหละ
แกหุบปากไปเลย แกนั่นแหละตัวดีไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าอย่า
เจ็บเหรอไม่เจ็บเหรอไม่เจ็บเหรอ
อย่าอย่าอย่า อย่ากูแล้วอย่า
เฮ้ย
อย่า
เดี๋ยว
อย่า
เป็นไรไหมก้าน
อ๋อ
ไปกันเถอะ
เห็นทำท่าทางอยากจะออกจากบ้านนี้นักหนาที่แท้ก็จะไปอยู่กับผัวนี่เอง <laughs> สงสัยจะท้องก่อนที่จะเรียนจบซะละมั้ง
ไม่ต้องห่วงหรอกฉันไม่ใช่ป้าถ้าฉันจะมีผัวทั้งทีเนี่ยฉันคงต้องเลือกนานไม่ใช่ผู้ชายเฮงซวยที่ไหนมาเป็นผัวแบบป้า
เฮ้ย กัน
อย่า ไม่เกี่ยว
เฮ้ย สั่งสอนมันหน่อยสิ อันนี้ก็ พอเลยอะเฮ้ย ไอ้ตัวนี้ไอ้ไม่เจ็บหรือยังไง เฮ้ยหัวเฮงซวย ใส่หัวไปเลยนะ ดูซิว่ามันจะเจริญไหมจะรอดูความคิดของมัน กัน
ดูดิ รอยเต็มตัวไปหมดเลยอ่ะ
ป้าเหงี่ยมแกก็แบบนี้แหละ
แล้วก้านทนอยู่มาได้ไงตั้งนานอ่ะ ถ้าเรารู้ว่าลุงกับป้าก้านเป็นแบบนี้นะเราให้ก้านย้ายออกมาตั้งนานแล้ว เมื่อคืนเราห่วงก้านมากนะ โทรไปก็ไม่รับอ่ะ
เมื่อคืนก้านนอนไม่หลับเลยอะชอน ก้านก็เลยต้องสวดมนต์ เผื่อว่าใจก้านจะสงบขึ้น ก้านเลยปิดเสียงโทรศัพท์ ยังไงก้านก็ ขอบใจนะชอน ช้าด้วย
เอองั้นเดี๋ยว เราไปซื้อยาให้ดีกว่ากลัวจะระบมมากกว่านี้ นะชางั้นเรา ฝากดูแลก้านด้วยนะ
นี่ ไง สวยปะ
จะมีวัน ของฉันหรือเปล่าตอบฉันสักคำได้ไหม ฉันต้องการให้เธอต้องการเพียงเธอต้องรออีกนานเท่าไรจะมีวัน รักฉันหรือเปล่ามีใครตอบฉันได้ ทำไม